บทสวด เจ้าปู่สุวรรณนาคราช เจ้าย่าแก้วคำกลองนาคินี องค์พญานาคประจำผู้ที่เกิดวันอังคาร ก่อนสวดฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทำจิตให้เป็นสมาธิ แล้วว่าคาถา ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ สีสีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ สีสีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ตติยัมปิ สีสีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม สีสีแก้วคำกลองนาคินีวิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ สีสีแก้วคำกลองนาคินี วิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ตติยัมปิ สีสีแก้วคำกลองนาคินีวิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ซีซีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ ซีซีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ตติยัมปิ ซีซีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ซีซีแก้วคำกลองนาคินีวิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ ซีซีแก้วคำกลองนาคินี วิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ตติยัมปิ ซีซีแก้วคำกลองนาคินีวิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ซีซีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ ซีซีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ตติยัมปิ ซีซีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ซีซีแก้วคำกลองนาคินีวิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ สีสีแก้วคำกลองนาคินี วิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ตติยัมปิ สีสีแก้วคำกลองนาคินีวิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม สีสีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ สีสีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ตติยัมปิ สีสีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม สีสีแก้วคำกลองนาคินีวิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ สีสีแก้วคำกลองนาคินี วิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ตติยัมปิ สีสีแก้วคำกลองนาคินีวิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม สีสีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ สีสีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ตติยัมปิ สีสีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ซีซีแก้วคำกลองนาคินีวิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ ซีซีแก้วคำกลองนาคินี วิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ตติยัมปิ ซีซีแก้วคำกลองนาคินีวิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ซีซีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ ซีซีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ตติยัมปิ ซีซีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ซีซีแก้วคำกลองนาคินีวิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ ซีซีแก้วคำกลองนาคินี วิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ตติยัมปิ ซีซีแก้วคำกลองนาคินีวิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ซีซีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ ซีซีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ตติยัมปิ สีสีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม สีสีแก้วคำกลองนาคินีวิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ สีสีแก้วคำกลองนาคินี วิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ตติยัมปิ สีสีแก้วคำกลองนาคินีวิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม สีสีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ สีสีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ตติยัมปิ สีสีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม สีสีแก้วคำกลองนาคินีวิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ สีสีแก้วคำกลองนาคินี วิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ตติยัมปิ สีสีแก้วคำกลองนาคินีวิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ซีซีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ ซีซีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ตติยัมปิ ซีซีสุวรรณนาคราชวิสุทธิเทวา มหานาโค มหาลาโภ ประสิทธิเม ซีซีแก้วคำกลองนาคินีวิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ ซีซีแก้วคำกลองนาคินี วิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม ตติยัมปิ ซีซีแก้วคำกลองนาคินีวิสุทธิเทวี มหานาคี มหาลาโภ ประสิทธิเม หลังสวดเสร็จให้นั่งสมาธิต่อ แล้วแผ่บุญให้ท่าน โดยน้อมจิตระลึกถึงท่าน แล้วกล่าวว่า ลูกขออุทิศบุญที่ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และการสวดมนต์นั่งสมาธิในครั้งนี้ แด่เจ้าปู่สุวรรณนาคราช เจ้าย่าแก้วคำกลองนาคินี ขอองค์เจ้าปู่และเจ้าย่า โปรดอนุโมทนาในบุญนี้ ด้วยเถิด แล้วขอโปรดเมตตาประทานพรให้แก่ลูก ให้ได้สมดังปรารถนาด้วยเถิด สาธุ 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 จากนี้ให้อธิษฐานขอพรสิ่งที่ต้องการ